ស្ដាប់ មានកូនកូនអើយចសំឡាញ់កូនទូចម៉ែស្រឡាញ់រសាមកយ៉ាងចំណាប់កូនទូចមិនដេញភាសាយាយតាបដៅប្រាប់បែអូបកឹបចិមកូនមកយ៉ាងជាមិនយល់កូនវាจะเริ่มធំចូលរៀនមធ្យមវាស្គាល់គ្នាគ្នាពីប្រដោកូនវាមិនសូជឿប្រការមិនដែលលើនិស័យមិនសូជាចង់បានមอเตอร์ไซค์ទៅរៀនចុចដគីតែខ្លួនទេទេបង្ហេនគេម៉ែអូដល់វេលាម៉ែអូចាប់គិតច្រើនใจស្តានគីសនកូនจะដើរផ្លូវម៉ែអើកូនបានទៅរៀនកម្ពស់ហាគិតច្រើនដេកមិនលក់เป็นห่วង
สวัสดีครับร้านทองหล่อโมดิฟายครับผม วันนี้ผมก็จะมาส่งงานครับผมส่งงานหลังกระบะครับผม หลังกระบะดอก15นิ้ว ก้อนหนึ่งครับผมแม่เหล็ก หนา40มิลครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตู้ ดอกคว่ำครับผมเป็นดอกคว่ำ แนวกระแทกดุดันครับผมก็จะมีเสียงกลาง เสียงกลาง8นิ้ว เป็นแบบ บานพับครับผม เป็นแบบบานพับครับผมก็จะมี8นิ้ว8นิ้วทั้งหมด กลางพับ6ดอกครับผม135ครับผมก็จะแล้วก็จะมี แหลมจาน4ดอกครับผมแล้วก็จะมี เฟสปลั๊ก150ครับผม150 1คู่แล้วก็ แหลม1คู่ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้power ตัวไหนครับตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น power เป็น power AB ครับผมเป็น power AB แปลงครับผมตัวนี้เป็นขับกลางครับผมกลางแหลมไม่ได้แยกครับผมเป็น บอร์ดบ้านครับผมที่ผมเอามาแปลงตัวนี้จะลง2โอห์มครับผมต่ออนุกรมครับผมตัวนี้ จะลง2โอห์มต่ออนุกรมครับผม ขับแบบยาวๆกลางชัดๆใสๆครับผม แล้วก็จะมีพัดลมระบายความร้อน3ตัวครับผมตัวนี้มีเซ็นเซอร์ครับผม เวลาร้อนแล้วก็จะทำงานครับผมถ้าไม่ร้อนก็ลมไม่หมุนครับผมแล้วก็จะมีปีโม ของร้านครับผมคันนี้จัดเต็มครับผมเป็นของที่ร้านหมดครับผม จะมียกกลางแหลม ยกเบส3 step นุ่มกระแทกหนักครับผมตัวนี้ เป็นปีโมแล้วก็จะมีเครื่องเล่นเป็น Android ครับผม แล้วก็จะมี power กับซับครับผมตัวนี้ก็ วัตต์เต็มๆก็อยู่ที่ประมาณ 2,800 วัตต์ RMS ครับผมแต่ตีมา 4,500 ครับผมแต่ เอาวัตต์จริงๆก็ประมาณ 2,800 ครับผม error แล้วก็จะมีแม็กเวล1ตัวครับผม ก็จะอยู่หลัง ผมบอกครับผมเดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงกันดูครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะ test ที่โล่งครับผม ไปไกลครับผมลองฟังดูว่าเป็นยังไงครับผม ไปฟังกันเลยครับผม
ไปส่งลูกเรียนกันหน่อย แม่โอ้คราวจะพกยังแม่เบยมีอันเรื่องน้องโสนคนีสดับ เมียนโกนคนเอ้ยจะซ้ำละญาโกนตุ้ยแม่สลัดระสาโมยางจะนับคนตุ้ยมันเด็กภาษายายตาประดาวปรับไม่โอ้ปะกับเจ็บโกนโมยางเจีย มันอยู่คนเบียจะเริ่มทมจอเร่งมัดเที่ยวไปสกัลครีเคนีย เปียประดาวคนเบียมันโซเจอประกามันแดนเลยในใส่มันโซเจียจังบานมอเตอร์ไซค์ตัวรินจะได้กี่แต่งหลุนเทเทปังเห็นแก้แม่เอา ดาวเวเลียไม่เอาจะขึ้นจานใจสร้างกีสนโกนจะเดินเพลา ไม่อาจคนบ้านตัวรินกับพวกหักขึ้นจานเดมันลวกเป็นห่วงนกคนเจ้ารวดสร้างบังจะเปียงลวกได้จะลวกตรองกลกเนียไม่เอารัวเพลาช่วยโกน ส่งอ้อยต่อเรียนหนังสือไม่เอาจำมือโกนบันรับปริญญา โกนแม่ต้องเปลี่ยนปัญหาไม่เจ็บแต่ตราจำตำรามันบาน เมื่อกันดีเขาจูนจะโกนเรนกูพระเนี่ยเมียนส่งอ่อยมันแดลคาน ตึกพันเนกไม่เอาจะเริ่มตระกดบังเห็นมรดกจีท่ามันแดลบาน ไม่เอาโคยจะเด็กยมจะทรมานในเธออย่างหน้าบ้านเลยร้องลวกกระไปมี มีที่หนึ่ง ส่งออยต่อเรียนหนังสือไม่เอาจำมือโกนบานรับปริญญา โกนแม่ต้องเปลี่ยนปัญหาด้วยเจ็บแต่ตราจำตำรามันบาน เมื่อกันดีเขาจูนตะโกนเรนกูพระเนี่ยเมียนส่งอ่อยมันแดลคาน ตึกพันเนกไม่เอาจะเริ่มตระโกนบังเห็นมรดกจีท่ามันแดลบาน ไม่เอาโคจะเด็กยมจะทรมานแต่เธออย่างหน้าบ้านเลยร้องลวกกระไปมี